สปอยด่วน มังงะ onepiece ตอนที่ 1063 โดยในตอนนี้หนวดดำกำลังต่อสู้กับ1ใน3กัปตัน เพื่อแย่งโรโทเนกีบและเปิดเผยพลังผลปีศาจของลูกเรือของหนวดดำ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต้องรอชมกันครับ โดยตอนที่ 1063 นี้มีชื่อตอนว่าครอบครัวคนเดียวของฉัน จากตอนที่แล้วดร.เวก้าพังกับกลุ่มหมวกฟางได้เจอกัน แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริง เพราะมีทั้งหมด 6 รูปแบบ จากปกพร เราจะเห็นว่าแครกเกอร์ได้ถูกแช่แข็ง ขณะที่บารูเลร้องไห้ และพูดว่าพุดดิ้งโดนจับตัวไปแล้ว พวกกลุ่มของลูฟี่เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ได้รับมาจากเวก้าพัง โดยพวกลูฟี่ได้ใส่ชุดยุคอนาคต ส่วนจินเบได้ใส่เสื้อฮาวาย และพวกเขาได้พบกับคุมะ ซึ่งเป็นหุ่นตำรวจของเกาะ คุมะตัวนี้ใส่แว่นกลม และมีไหล่แบบหุ่นยนต์ น่าจะเป็นคุมะที่เวก้าพังสร้างขึ้นมา จากนั้นตำรวจคุมะเข้าโจมตีพวกลูฟี่ ลูฟี่จะสวนคืน แต่ดอนนี่มาขวาง ดอนนี่บอกว่าคุมะเป็นพ่อแท้ๆของเธอ และเป็นครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ ตอนพูดจะมีภาพคุมะในวัยหนุ่ม อุ้มดอนนี่ สมัยเป็นเด็ก และกลุ่มโซโลไม่มีบทบาทในตอนนี้ ตัดไปที่กลางหน้าน้ำแห่งหนึ่ง กลุ่มหนวดดำบุกโจมตีกลุ่มของทราฟังกาดีวอเตอร์ลอ ตอนนั่นเอง ได้มีการเปิดเผยพลังของผลปีศาจของลูกเรือของหนวดดำ คนแรก จีชัด เบอร์เจดผลริคิริคิ ผลพลัง พละกำลังมหาศาล คนที่สองด็อกคิว ผลชิคุชิคุ เจ็บป่วย ทำให้ผู้อื่นติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ คนที่สามแวน ออเกอร์ ผลวาปุวาปุ พลัง teleport คนที่สี่สัตตรองเกอร์ ผลอุมะอุมะ พันสัตว์มายา โมเดล เพกาซัส กลุ่มของทราฟังกาดีวอเตอร์ ลอ ได้หนีไปที่เกาะแห่งหนึ่ง แต่ออเกอร์ได้ใช้พลัง teleport เบอร์7ไปหาพวกลอ เบอร์7ยกทั้งภูเขาขว้างใส่ลอ และด็อกคิวได้ขี่สัตตรองเกอร์ตามมา และใช้พลังเชื้อโรคเปลี่ยนให้ทั้งกลุ่มล้อกลายเป็นผู้หญิง โดยลอใช้ฮาคิแก้กลับได้ โดยลอพูดว่าฮาคิสามารถทำให้พลังของผลปีศาจไร้ผลได้ ฉันเรียนรู้เรื่องนี้มาจากการสู้กับไคโดและบิ๊กมัม หนวดดำประจันหน้ากับลอ และบอกว่ากำลังคิดอยู่เลยว่าสามกัปตันที่เพิ่งออกจากวาโนคุนิเนี่ย ใครจะได้มาเจอกับฉันกันนะ หนวดดำกับลอ เตรียมที่จะสู้กัน หนวดดำพูดว่าไคโดเองก็ต้องมีแน่ๆ หมายถึงโรดพเนกลีฟ ฉันจะชิงโรดพเนกลีฟของแกมาให้หมด ลอ ตอบไปว่าฉันพร้อมอยู่แล้ว ผู้ชนะย่อมเป็นฝ่ายได้ทุกอย่าง สำหรับสปอยด่วนมังงะ onepiece ก็มีเพียงแค่นี้ และสัปดาห์หน้ามังงะ onepiece ไม่งดนะครับ เป็นยังไงก็บ้าง ชอบกันหรือเปล่า พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ